これこそスーパールーキーだ。
เล่นเว็บไฟตรงข้ามกระโดด1 2 3แบบนี้นะเล่นเว็บเล่นเว็บ <laughs> ยิงโอ้ท้อเลยเนี่ยไม่อยากยิงด้วยอย่างเงี้ยดูพี่เนี่ยพี่เดินตามหลังจุนอ่ะ เขาเรียกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
スーパールーキーだ。
นี่เดินตามหลังจุนเป็นไงแล้วก็ดังแค่นั้นน่ะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel
เรียวตะ
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
ฮะ จุนเรียวตะคิโยตะคอมในตำนาน เมื่อซีซั่น1กลับมาอีกหนึ่งครั้ง โอ้ข้างนู้นตีกันละเซนโด2กับมิซึอิ2จะเล่นกันยังไง เล่นกันยังไง เล่นเหรออ่ะจัดไป อยากดูเซนโด2ครับพี่ มันแพ้แบบ 100% เลยนะเว้ยจะดูเหรอ คำว่าชนะไม่มีอ่ะ เซนโด2พี่เล่นกี่ทีก็แพ้ win rate โคตรน้อยเลยเป็นตัวละครร่าง2ตัวเดียวที่ win rate น้อยมากๆ อยากดูครับผมว่าพี่ไหวพูด กิจเมธกดดักเลยฮะอยากเล่นกดดักเลย ชักกี้นี่ดูมาประมาณปีนึงแล้วค่อยแล้วได้เล่นกับพี่เนี่ยแล้วพี่ชวนมาเล่นด้วย โคตรเท่ เป็นไงงงทั้งสนามเดินวนแล้วดังสับสอง <laughs> ไม่มีใครทำยกเว้นพี่งงยังงงอยู่ยังงงอยู่ โอ้โหแล้วซ้อนไม่ทันว่ะ อุ้ยซ้อนไม่ทันอุ้ยยากเหมือนกันเนี่ยเฮ้ยมันข้างเขาให้มิซี่เป็น playmaker แล้วก็เล่นได้นะนั่นน่ะ วิส่งผิดขอโทษ ขอโทษขอโทษเดี๋ยวตะขอโทษขอโทษขอโทษ combo ไม่ติดมันระยะไม่ได้อะ เฮ้ยมันโชว์ super combo เฮ้ย โอ้ย combo ได้3ตัวเลยเหรอทีมมันเอาจังวะ โอ้อะไรวะเนี่ย อ๋อเรียวตาใส่ส่งบอลเร็วมาแน่เลย มองไม่ทันเลยอ่ะ จำไม่ทันอ่ะจำไม่ทันจริงเพื่อนเดี๋ยวแป๊บนึงขอปรับตัวสัก3 play แล้ว โอ้โหตบช้าจัด reflex ผมไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจะตบ chip in ก็ได้ ฮัลโหลจำไปทันแต่ตบไม่โดน ไป
ナイスパス。
ได้แล้วได้แล้วต้องจำรอเขาน่าจะใส่ rune ส่งบอลมาส่งโคตรเร็วเลย เออหัวสั่นหัวสั่น
これこそスーパールーキーだ。
ดังกันหน้า มันไวจริงธีรเดชเขาส่งบอลไวมาก มองไม่ทันเลยอ่ะ นอนโอ้โหมันนอนอ่ะพี่จำบล็อกโดนด้วยนะ พี่เล่นมิจจี้2ให้ดูหน่อยครับได้เลยฮะเดี๋ยวเกมหน้า
なめんな。
ตูม
どうだ、また決めたぜ。
รูนอาคังิ2 ได้ครับแต่ว่าพี่ไม่ใช่
全国ナンバーワンだ。
main center นะแต่พี่ว่า rune ที่พี่ใช้ดี โอ้ย มัน rebound จากในห่วงไปได้ไงวะ อุ้ยไม่ธรรมดาเนี่ยเซนโดอ่ะ เอาเรื่องนะ เชียร์เดชก็ใส่เหรอ ตูมหัวสั่น ตูม
これこそスーパールーキーだ。
ได้อยู่ สวัสดีครับเฟนโซน อ่ะมาว่ะระวัง steal
どうだ、また決めたぜ。
คิโยตะ2เล่นไปหลายเกมแล้วนะ นายมาช้า โดนพี่เด้ พี่ไม่โดนอะไรซ้ำสองหรอก จำไม่ถึง
俺だって目立っとかなきゃね。
เดี๋ยว reflex ไวนะตบ layup ไวโดนนะแต่ว่าพี่ขย่งขาเลยตบพี่ไม่ได้หรอก
全国ナンバーワンだ。
ถ้าพี่เยอะ โอ้โหเต็มมือเลยครับ เฮ้ยลูกพี่จูนเครื่องติดโหลชักกี้เครื่องติดเหรอ
容赦するなよ。
พี่นี่รอ mini heart เลย รักนะจุ๊บจุ๊บ
王者海南をなめんな。
ตูม ให้โอกาสเขาด้วยนะพี่ mini heart ใส่แล้วก็ ulti ด้วยนะเนี่ย เขาซึ้งในความรักพี่เขาเลยไม่กล้าตบพี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาเรานำอยู่5คะแนน ท่านั้นพี่ก็โดนเวลามันใช้อ่ะ มันโหดท่านั้นปิดโคตรยากอ่ะ ตูม
どうだ、また決めたぜ。
ธีรเดชบอกพ่อจัดแท็กใหญ่ฟีฟ่าก็เหรอพ่อชอบเล่นเกมบอลเหรอ โอ้โหเลี้ยวตามันเอาจัดว่ะรูนอะไรวะตัดบอลยับเลยพี่รูนตัดบอลยังไม่ตัดเลย
これこそスーパールーキーだ。
เล่นเว็บไฟตรงข้ามกระโดด1 2 3แบบนี้นะเล่นเว็บเล่นเว็บ โดดเชียร์พี่ดัง โอ้โหจะตบ tip in อีกละ ไม่ถึงอะชักกี้ <laughs> ยิงโอ้ท้อเลยเนี่ยไม่อยากยิงก็อย่างเงี้ยไอ้ลิงเนี่ยมันยิงโล่งไม่ค่อยลงอ้าว
もう手加減はいらんぞ。
โอ้โหหัวสั่นเลยว่ะ
面白い。
ล่วงเลย เอาธีรเดชเล่นแทนเหรอเอาละพ่อมีหน้าที่เติมเรามีหน้าที่เล่น แฟบ
どうだ、また決めたぜ。
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเล่นให้คิโยตะ2แต่ว่าพี่เล่นไปหลายเกมแล้วคิโยตะ2อ่ะ อู้จ้าลำไทยเหรอครับ โอ้ลง
全国ナンバーワンだ。こいつ。王者タイガーをなめんな。
อุ้ยโดนว่ะ โอ้ไม่โดนเว้ยอ้าวมันยืนระยะกันดีจัดแต่มันตบไม่โดนได้ไงวะ <laughs> เจ็บใจแตกสลาย งงเลยเกมบั๊กว่ะเนี่ย ไม่โดนโอ้โหลูกพี่จูนมาแบบ โหดจัดวิ่งตามลูกพี่จูนเขาว่าตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดดังอัดหน้า คนจริงต้องดังอัดหน้า
決めたぜ。
คนจริงต้องดังอัดหน้าฮะเกาเหยาดูพี่ดูพี่พี่คนจริง
なめんな。
โอ้เดี๋ยวตะดูพี่เดินไปนะดู
どんどん俺にボールを回せ。
พี่เดินไปปั๊บพี่ดังอัดหน้าเป็นไงพี่โหดปะ
あんにゃろ。
ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าโครงการ คนละดังมาว่ะเป็นไงก็แค่เดินไปดังแค่นั้นสบายสบาย เดี๋ยวดิเดี๋ยวให้ตบได้ก่อนเดี๋ยวพูดให้ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะอ๋อมันติดไอ้นี่ท่าไว
よし。
ยอมนะ ดีมากเกาเหยาดูพี่เนี่ยพี่เดินตามหลังจุนอ่ะ เขาเรียกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัด
スーパールーキーだ。
นี่เดินตามหลังจุนเป็นไงแล้วก็ดังแค่นั้นน่ะมีจุน body block ให้ ไม่มีใครกล้าตบพี่เลยนะข้างในอ่ะเขายืนเลยเขาไม่กล้าตบนะเพราะว่ามีลูกพี่จุนอยู่ข้างหน้า
どうだ。
ผมคิดถึงฮานาดังกระจายโคตรมันเลยเขาไม่ให้เล่นแล้วสมัยเนี้ยเซนเตอร์ทำแต้มอ่ะไม่มีใครส่งบอลให้อ่ะพี่ก็เลยเลิกเล่นฮานากาตะจริงๆอะฮานากาตะร่างสองอะมันทำแต้มได้ดีมากๆเลยนะแต่เพื่อนไม่ให้เล่นอ่ะ คือมันได้ทั้งเกมลุกและเกมรับเลยอะตบใต้แป้นโคตรไกลอย่างเงี้ยทำแต้มถ้าทำแต้มโคตรเยอะเลยแต่มันต้องมีซีอีกคนหนึ่งมาช่วยอ่ะ <laughs> มาช่วยเล่นคือต้องเล่นแผนแบบกระจายกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยผัดกันเล่นอ่ะ รูนอาคางิ2ได้ฮะ พี่ตามชมรมพี่คุยได้ใช่ไหมครับในเกมได้ครับคุยเลยตามสบาย ทำไมอ่ะมันมีชมรมไหนไม่ให้คุยในเกมด้วยเหรอโอ้โหแล้วลิงพี่กดไป34คะแนนเลยนะเฮ้ย ไม่ธรรมดา มาว่ะลิงพี่มาว่ะรวนดังปูนปูน